เขากำลังคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณ อัศวินถือถ้วย 5ถ้วย 3ไม้เท้า 7ถ้วย 4ดาบ เขารู้สึกว่าเขารักคุณ อยากมอบความรัก อยากแสดงความรักนี้กับคุณ แต่ก็ไม่กล้าแสดงความรัก ไม่กล้าแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่มีนั้นให้กับคุณรู้ เขายังคงวนเวียน เฝ้านึกถึงอดีต และรู้สึกผิดหวังเสียใจกับมัน เหมือนเขาได้เคยทำอะไรผิดพลาดไป และได้แต่โทษตนเอง เสียใจกับอดีตอยู่เลย แต่เขาก็ยังมีความหวังอยู่ลึกๆในใจ ยังหวังถึงอนาคต คิดถึงอนาคต แล้วก็ยังมีความหวังอยู่กับอนาคตข้างหน้า ที่จะมีชีวิต ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณ ตอนนี้ เขาได้แต่นึกได้แต่ฝัน จินตนาการฟุ้งไปไกล คิดไปต่างๆนานา และอยากจะให้ความฝันนั้นเป็นความจริง แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้ว เขาคิดว่ามันเสี่ยง และอันตรายจนเกินไป ที่คิดจะทำอะไรในตอนนี้ Imprisonment ความรู้สึกของเขาตอนนี้เหมือนว่า เขากำลังถูกคุมขังไว้อยู่